ตระกูลคงทองเราพี่น้องลูกหลานอำแดง รักกันไว้อย่าได้นายแนงให้เหมือนอำแดงรักเกียรติศักดิ์
ครบรอบปีในการสังสรรค์สายสัมพันธ์พบญาติตระกูลคงทองครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันเสาร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ณ บ้านผู้ใหญ่ฉลองคงทอง ห้าสิบสี่ หมู่ หก ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช พบปะสายใยสัมพันธ์ สังสรรค์รวมญาติตระกูลคงทองครั้งที่ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านผู้ใหญ่ฉลองคงทอง หมู่ที่ หก ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช พบและสัมผัสกับศิลปินนักร้องตลกพร้อมวงดนตรีลูกทุ่งย้อนยุคครบครันนำทีมโดยรามวิมลเมือง พิรมศรีธรรมราชรพินไพรวันมาพร้อมตลกหน้าผีร่วมด้วยศิลปินเที่ยงทองแท้รุ่งฟ้าปลายพระยาดามเดชานแสงทองนครศรีตลกแปะแท่งศรีวิชัยเฉลิมชัยชัยโยพร้อมสนุกสนานกับเวียนครกทีมงานชัยมนตรีอย่าลืมเสาร์ที่หกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้พบปะสายใยสัมพันธ์รวมญาติตระกูลคงทองครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันเสาร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ณบ้านผู้ใหญ่ฉลองคงทอง ห้าสิบสี่ หมู่ หก ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สาม ห้า เก้า สี่ ศูนย์
สัจจะวาจาใครเข้ามาจิตตรงส่งเสริมตระกูลนี้ทวีพูนเพิ่มต่อไปไม่เสริมต่อเติม คงทอง